ไปข้างมังเอียง
ครับว่าแต่ดอกเองวะ
หันหน้าไปจะพูด
กูเนี่ยพี่ไล่
ต้อง ต้องให้ได้ ลืมเลย เอาใหม่
เอา
อ้าวเมาได้บ่โอน
เอาละ
ตัวดาตัวดา มันเป็นนำเว้ย
พี่วิชาแสดงว่าดอกเขาแรงมากเลยนะนี่
หมดเรือแล้ว
ตูนที่บนเห็น
ขนาดแอคคอร์ตอนนั้นนั่นรันจะถูก ขอโทษมา
<laughs>
สองบาท
ยังว่าลืมนะเฮียกูโอนไปแล้วมา
บี วีสิบแปดนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ
ครับรถกระบะไปเลย
เหม็นปะ
ตัวนี้ตัวใหม่ของ
คุณกุญแจรถเนี่ย
ไอบ้านะคะ ตัวนี้นะคะแม่เหล็ก ก้อนนะคะ เขาเรียกสองก้อนหรือสองชั้นวะ
ก่อน
ยังไรเลยสุดเลย
ได้หมดเลยสองชั้นก็ได้
สองชั้นก็ได้สองก้อนก็ได้เนาะ
ถูกทัด
อย่าอย่าทายขอไปด้วยทายเขา
เอ้าไม่อยากมีเมียบ่ทางนั้น บ่
งั้นทายเสือดำอยู่ทายเสือดำอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
เอางี้
หมอ ตัวตามเสียเด้อเด้อ
อันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นน็อตที่ใส่ดอกลำโพงนะคะ
ก็ยืม
ตัวนี้นะคะ
ยืมยืมเขามาเหมือนกันเลยครับ
<laughs> อันนี้เราก็ใส่ได้ ทุกรูบอกเขาเรียกอะไร ใส่ได้ทุกรูนะคะ นิว นิเวอร์ฟอร์ใช่คุณนิเวอร์ฟอร์ไหมคะ
น้อง ก็ถามเพื่อนถามฟังยัง เอาวะ
นีเวอร์ฟอร์เก็ต
ลำเลย
มันก็ใส่ฝา
ยู
ครับหัวหน้า เฮ็ดยังไม่นี่
อู้ มือสั่นอะไรเนี่ย
วางจักเป๊ะ มา
เดี๋ยว
คู่มือสั่น
ถือไว้
เมียโมเด้อ
เล็กหน่อยเตะอยู่ผู้เดียวเลย
มือสั่น
มึงไปเห็นหน้าโต๊ะสามีเตะบอลมึงหัวลอยอยู่ฟัง เดือนเขากูน้องว่าให้กูจับกูให้
โอ้ขนมแซ่บหมดเนาะ
ไอ้ไอ้จับกู
ตั้งซองละสามสิบห้าบาท
คู่คู่คู่เองมาได้ไปกันเหรอเนี่ยนะ
ไปใส่
เด็กเดียวเห็นเหรอเนี่ยเขาไปชุมมือชุม
โอ้บ่แล้ว ดูดิ
เออเมื่อคืน ไปไหนมาเฟซก็ไม่ออน
อะไร
สวัสดีนะคะคุณยุทธนาอ่ะ
ว้ากินมาได้เมาวันนั้นเลยไม่อยากกิน
อุ้ย
เอานี่นะมัน
เดี๋ยวเขาไม่ได้ถ่าย
พี่ไปเลย
อยู่ไหน
พี่คืนนะผม
รอกอบคลิปอยู่นี่
ไหนแล้วมีทั้งรางเลยเนี่ย
คลิปนั้นได้แค่นั้นเอง ดับเบิลยู แปดสิบเสียดายมาก
เอาคนหนึ่งดังเลย ก็ว่าอยู่มันจะยากไปไหน
กูยังแรงเลยรถ
ไปตะพุด
มาไหม
เออนั่น
แรงไหมที่ส่งไปให้
แรง
แรงมากเลยนะ เฮ้ยอีแม่ตกนะ
ลงเฮ็ดงานดีว่ะ
เว้ย
แห่บ้าง
ผ่า ย้อนแสง
เออ
เดียวพอนะ
เดี๋ยวพอ ต้องเสียง เอาตอมเล่นจนเปื่อยเบิด
วันนี้ก็กราบขอบคุณไปยังทีมงานเจ้าภาพใหญ่นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับทีมงานทีมบริโภคหน่วยที่สามมารับใช้พี่น้องแฟนๆนะครับพี่น้องเรา ชาวอำเภอ ยางตลาดนะครับพี่น้องวันนี้พี่น้องเราชาวบ้านหนองตุงครับตำบลหัวงัว ชาวกาฬสินธุ์ครับพี่น้องวันนี้กับการอุปสมบท เพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับวันนี้พี่นาคที่อุปสมบทของเรานะครับได้แก่พี่นาคนฤทธิ์ ภูคงนิน เพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับไปหาแด่คุณ พ่อหนูเดือนนะครับภูคงนิน แล้วก็ผู้อุปสมบทนะครับกองที่สองนะครับได้แก่ พี่นาคสุพลชัยศรีพันนา เพื่อทดแทนบุญคุณนะครับ ของคุณแม่บังอ่อนภูคงนิน ทางรองกองบทครับบ้านเลขที่สี่หมู่ที่เก้านะครับบ้านหนองตุงตำบลหัวงัวครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ทีมงานทีมมาริโอผมยังฝากยังตอบนะครับวันนี้นอกจากผลงานเพลงเสียงลับเสียงลับนะครับพี่น้อง อยากได้เพลงอย่างอยากได้ผลงานเพลงไหนนะครับจะไปสั่งจองกันขึ้นมาได้ รับประกันความสนุกโดยนะครับทีมงานอาจารย์นักดนตรีซีบ้าวอ่าวตรงจากจังหวัดมหาสารคามครับ คุณกรเสียงทองน้องรัตรัตนาพร ออกความบทความสุขพี่น้อง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทีมงานภูไทยสตูดิโอนะครับ ถ่ายทำวิดีโอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ เมตตาทีมงานทีมวิดีโอหน่วยที่สามครับ ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผู้ใดกุญแจรถหายนะครับ อ่ากุญแจรถอิซูซุนะครับ มีพวงกุญแจหกสิบปีอิซูซุ นะครับผมแล้วก็มีกุญแจอีกกุญแจหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกุญแจตู้เซฟ บริการหายมารับได้นะครับที่รถแห่ทีมโรหน่วยที่สามนะครับ กุญแจรถอิซูซุนะครับใครทำหายนะครับมารับได้ที่รถแห่ของเรานะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่เก็บกุญแจได้ด้วยนะครับผม